สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ วันนี้พบกับเซลล์มะนาวนะคะ นาวอยู่ที่นี่เลยค่ะ เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาสุขุมวิท107นะคะ อยู่ปากซอยแบริ่ง 28 นั่นเองนะคะ วันนี้ที่เซลล์นาวจะพามาชมนะคะ เป็นรถ Toyota นะคะ Hilux Vigo นะคะ ก่อนพาไปชมรถนะคะ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นก่อนตอนนี้นะคะ เต็นท์เราไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ใครสนใจฝากชื่อฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะคันนี้ค่ะ เป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล 2.5 ดีเซล คันนี้เป็นรุ่น G มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ รถบอกเลยว่าเดิมทั้งคัน รถเจ้าของบ้านนะคะ รถเจ้าของเดียวนะคะ เป็นเจ้าของเอามาขายนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ ตรงกระจกนะ เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างโครเมียมตรงกระจกแบบนี้แล้วนะคะ ได้ลายล้อแม็กลายนี้เป็นลายของตัว G คือสวยสุดๆเลย เป็น smart cab นะคะ นี่เลย แต่กล้อง pan เข้ามาจะเห็นว่า cab เปิดได้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็น smart cab คือ open ได้เลย คือเปิดได้เลยค่ะนะคะ สวยมากๆนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเจ้าของดูแลอย่างดี ตรงนี้ก็เป็นออโต้แล้วนะคะ คือ central lock มีครบหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction ทั้งสองฝั่งแล้วเรียบร้อย จอเป็นจอของปี 2014 แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นจอแบบนี้แบบใหม่ปี 2014 นะคะ โครเมียมแบบนี้นะคะ สวยมากเลิศมากบอกเลยคันนี้ ใครได้ไปคุ้มสุดๆ ใครจะเอาไปใช้งานนะคุ้มสุดๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะ นี่นะ สวยมากเลย ข้างหลังก็จะติด Hilux Vigo ตัว G นะคะ 2.5G นะคะ ดีเซลนะคะ เดี๋ยวมาแจ้ง เดี๋ยวนาวแจ้งราคาก่อนนะคะ วันนี้นะคะเซลนาวเอามาทำโปรโมชั่นนะคะคันนี้ แคปเปิดได้แบบนี้ตรึดตรึดสวยมาก นี่นะเลิศมาก มีช่องเก็บของตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวย เดี๋ยวแจ้งราคาโปรโมชั่น จากราคาหน้าร้านขายอยู่ 499,000 บาท วันนี้เอามาทำโปรโมชั่นขายแค่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ 459,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 บาทเท่านั้น สนใจ ฝากชื่อฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์รถบ้านน้องปายได้เลย โทรหาเซลนาวเบอร์โทรค่ะ 06577 นะคะ 11 นะคะ 999 นะคะ เบอร์โทรนาวหรือกดลิงก์ไลน์นาวส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ